สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Family Feel Good กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ Content ของเราอาจจะแปลกไปสักหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงดูฮวงจุ้ยให้กับลูกของเราครับ อย่างเราคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ก็อยากวางแผนอนาคตชีวิตให้กับลูกใช่ไหมครับ ว่าเขาเก่งด้านไหนเราจะได้ส่งเสริมไปในทางด้านนั้น แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าลูกเราอ่ะมีพื้นฐานแบบไหน มีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร แน่นอนครับ อย่างแรกเลยก็ต้องสังเกตลูกเราเองนะครับ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันกับเขาตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาน่ะเก่งด้านไหน แต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับ ถ้าเรารู้ว่าดวงเขาเนี่ยเหมาะสมที่จะไปทางด้านไหน ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้คนจีนเขามีวิธีดูกันครับ เป็นการดูฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่เรียกว่าปาจื่อครับ ปาจื่อเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งจีนโบราณที่เกี่ยวกับการศึกษาการวิเคราะห์ โชคชะตาของแต่ละคน เรียกได้ว่าในแถบฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์เนี่ยเชื่อเรื่องนี้กันมากๆเลยครับ ถึงกับว่าบางบริษัทใช้แนบโปรไฟล์ไปในการสมัครงานกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าปาจือคืออะไร ปาจือก็คือระบบโหราศาสตร์จีน แปลตรงตัวก็คือแปดตัวอักษร หรือบางคนก็จะเรียกว่าสี่เสาแห่งโชคชะตา ซึ่งเชื่อกันว่าแปดตัวอักษรนี้สามารถทำนายครอบคลุมบุคลิก ลักษณะ ท่าทาง นิสัยใจคอ ความร่ำรวย ยากจน รุ่งเรือง ต่ำต้อย มีโชค ตกอับ อายุยืนหรืออายุสั้น เรื่องของครอบครัว ญาติมิตร พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง เรียกได้ครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆทำความเข้าใจปาจือกันทีละส่วนนะครับ คนจีนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าโชคชะตาของคนเรานั้นเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ถ้าเราสามารถรู้จักตัวตนของเราได้ดีพอ ซึ่งก็จริงนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราอ่อนด้านไหน เราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขในด้านนั้นๆ เราก็จะสามารถลบจุดอ่อนของเราได้ ทำให้เรามีศักยภาพที่ดีขึ้นได้ เหมือนสุภาษิตที่ว่า รู้เขารู้เราลบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งครับ สิ่งที่ปาจื่อจะบอกกับเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณคือใคร สอง พฤติกรรมของคุณเป็นอย่างไร สาม พรสวรรค์ของคุณ สี่ จุดแข็งของคุณ และ ห้า จุดอ่อนของคุณครับ พอจะเข้าใจปาจือกันคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วคำถามก็คือจะดูกันยังไงล่ะ ไปหาสินแสเหรอ ค่าดูแพงหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่เลย ไม่จำเป็นเลย ยุคออนไลน์อย่างนี้นั่งดูอยู่ที่บ้านได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับ ปาจื่อที่เราจะมาดูกันในวันนี้เป็นโปรแกรมคำนวณโชคชะตาที่คิดค้นโดยโจอี้ยับ ปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ยที่มีชื่อเสียงระดับโลกชาวมาเลเซียครับ คุณโจอี้ยับเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้นำแห่งฮวงจุ้ยยุคใหม่เลยทีเดียวนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านฮวงจุ้ยให้กับบริษัทชั้นนำทั่วโลกเลยครับ เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆเลย มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือเราจะเข้าไปดูดวงจีนของเราผ่านทางเว็บไซต์ของโจอี้ยับครับ ในเว็บไซต์ที่กำลังจะบอกเนี่ยก็คือดูได้ฟรีนะครับ แต่จะเป็นแบบเบื้องต้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าต้องการดูแบบลึกๆ และพร้อมการวิเคราะห์ดวงจีนอย่างละเอียดด้วยแล้วก็อาจจะต้องสมัครสมาชิกและเสียค่าธรรมเนียมครับ คำถามต่อมาคือเว็บไซต์คำนวณมาจากอะไร ก็คือในเว็บไซต์เนี่ยจะบรรจุข้อมูลของปฏิทินร้อยปีจีน ที่จะระบุความหมายของวันเดือนปีต่างๆเอาไว้นะครับ เป็นข้อมูลทางดาราศาสตร์ที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปี ซึ่งปกติเนี่ยพ่อหยวนก็จะคุ้นชินอยู่แล้ว เพราะตอนเด็กๆเวลาเราไปโรงเจเนี่ยสินแสก็จะหยิบปฏิทินเล่มหนาๆแบบนี้มาดูดวงให้กับเด็กๆเสมอ ส่วนเรื่องเชื่อถือได้ไหมอันนี้ถือว่าเป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ แต่พ่อหยวนลองดูให้ตัวเองและครอบครัวรวมถึงลูกๆน้องโยฮันและน้องโยชิด้วย ถือว่าค่อนข้างตรงมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ตามนี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ป่าจือโปรไฟลิ่ง ดอท คอม ยังไงดูคลิปให้จบกันก่อนก็ได้นะครับ เข้าใจภาพรวมก่อน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ของคลิปตรงคอมเมนต์ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าจอสีเขียวๆแบบนี้ เลือกกดที่ Get a Free Report ได้เลยครับ เว็บไซต์จะพาเรามาที่หน้าสำหรับกรอกข้อมูลหลักนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องกรอกก็คือชื่อ เพศ วันเดือนปีเกิด และที่สำคัญก็คือเวลาเกิดนะครับ ถ้าอยากให้แม่นยำต้องทราบเวลาเกิดครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อมูลที่สมมุติขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทางเว็บไซต์จะคำนวณออกมาเป็นข้อมูลในตามรูปเลยครับ และจะมีหน้าปกที่เป็นชื่อของเรา หน้าถัดมาก็จะเป็นปาจือ Profiling Chart วิธีการดูนะครับ ค่อยๆดูทีละส่วนตามวงกลมสีแดงเลยครับ ก็คือข้อ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ข้อที่หนึ่งคือ Your Day Master ก็คือจะบอกว่าดวงของเราเป็นธาตุอะไรครับ ซึ่งธาตุนี้แหละที่เป็นตัวบ่งบอกถึงพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของเรา มาเริ่มกันทีละธาตุเลยนะครับ โดยที่ผมจะแปลออกมาคร่าวๆ จากเว็บไซต์ของโจอี้ยับครับ เพื่อนๆลองดูตามนะครับ ว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ย ตัวเราหรือว่าตัวลูกเราเนี่ยได้ธาตุอะไรกัน ธาตุไม้หยาง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจียนะครับ ข้อดีก็คือคนประเภทนี้จะมีบุคลิกที่เข้มแข็งและตรงไปตรงมา เป็นคนชอบคิดการใหญ่ครับ และคิดได้อย่างรวดเร็ว เป็นนักปฏิบัติ ส่วนข้อเสียนี่ก็คือมักจะมีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้อง เป็นคนที่เข้มงวดและไม่ยืดหยุ่น ไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของลูกน้อง และยังชอบเสี่ยงอีกด้วยครับ ธาตุไม้หยินหรืออี ข้อดีก็คือเป็นคนหลักแหลม เป็นคนที่อ่อนโยน ไหวพริบดียืดหยุ่น ฟังความเห็นและวิเคราะห์คิดจากภายนอก คิดถึงผู้อื่นก่อนเสมอ ทำงานเป็นทีม แยบยลแบบนักการทูต แต่ก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือเป็นผู้ตามที่ไม่ใช่นักบุกเบิก บางครั้งเลื่อนลอยและไม่มั่นคง ประนีประนอมง่ายจนเกินไปครับ ใครที่เป็นธาตุไฟนะครับ ดูตามนี้เลย ถ้าออกมาเป็นธาตุไฟหยางหรือปิ่ง ข้อดีก็คือเป็นคนขยันมานะบากบั่น เปี่ยมไปด้วยพลังงาน เป็นหัวหน้าที่อ่อนโยนและเป็นมิตรต่อลูกน้องครับ ข้อเสียก็มีเหมือนกันก็คือมองโลกในแง่ดีเกินไป ยึดติดกับคอมฟอร์ทโซน ไม่ชอบความเสี่ยง เลือกที่จะทำอะไรปลอดภัยไว้ก่อนครับ มาถึงธาตุไฟหยินหรือติงกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน แต่ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบปรัชญา เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น ข้อเสียคือเป็นคนเชื่อใจคนยาก ระแวดระวังตัวเองจนเกินไป กลัวความล้มเหลว มาถึงคนธาตุดินหยางกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือเป็นคนมั่นคง เชื่อถือได้ มีความชัดเจนในตัวเอง มีจุดยืนที่ชัดเจน รักครอบครัว เงียบขรึม เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แต่ก็มีข้อเสียคือเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก ไม่ค่อยฟังใคร ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมครับ ส่วนคนธาตุดินหยินหรือจี ข้อดีก็คือเป็นคนความจำดี อดทน และจัดสรรงานเก่ง ชอบคิดวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลข ข้อเสียคือเป็นคนที่ชอบ control คนอื่น ควบคุมคนอื่นครับ รักความสบายและรักความหรูหราครับ มาถึงธาตุทองหยางกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือชอบทำอะไรแบบลุยเดี่ยว และจริงจังมุ่งมั่นไปให้ถึงจุดสูงสุดเลยครับ ชอบการแข่งขันพลังงานสูงมาก แต่ข้อเสียคือชอบเอาชนะมากเกินไป ตรงเกินไปครับ ทำให้สร้างศัตรูได้ง่าย หุนหันพลันแล่น ขาดความคิดวิเคราะห์ ไม่สนใจรายละเอียดครับ ส่วนคนธาตุทองหยินหรือซินนะครับ ข้อดีก็คือสง่างามมีเอกลักษณ์ มีแรงดึงดูดสูง เป็นนักพูดที่ดี กริยามารยาทดีครับ แต่ข้อเสียคือขาดความมุ่งมั่น อาจตกเป็นเหยื่อของความโลภ หลงตัวเอง พูดมากทำน้อย เล่นการเมืองเก่ง มาถึงคนธาตุน้ำกันบ้างนะครับ คนที่เป็นธาตุน้ำหยางหรือเหลินเนี่ย ก็คือข้อดีก็คือมุ่งมั่นทะเยอทะยานปรับตัวเก่ง เป็นคนมองภาพใหญ่ มีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการครับ ข้อเสียนะครับก็คือเป็นคนคิดมาก ขี้กังวล ใส่ใจผู้อื่นน้อย คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง มีเพื่อนน้อยครับ มาถึงคนธาตุน้ำหยินนะครับ หรือกุย ข้อดีก็คือสติปัญญาดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีเพื่อนเยอะ ถ้าได้ทำอะไรที่ชอบแล้วจะทำได้ดีมากเลยครับ พูดเก่ง คารมคมคาย รักความท้าทาย ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงง่าย ขี้กังวล เบื่อง่าย ไม่พิถีพิถัน ขี้เบื่อครับ เพื่อนๆได้ดวงเป็นธาตุอะไรกันบ้างครับ แชร์ให้พวกเราฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจที่เรียกว่าปฏิกิริยาห้าธาตุครับ ก็คือคนจีนเนี่ยเชื่อว่าธาตุทั้งห้าจะมีปฏิกิริยาต่อกัน ทั้งสนับสนุนและการเอาชนะ ลองดูจากในรูปประกอบนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่นคนธาตุไฟ ถ้าได้คบหาหรือว่าแต่งงานกับคนธาตุไม้ ก็จะส่งผลดีคนธาตุไฟครับ เพราะว่าไม้ถ่ายเทให้ไฟ แต่ถ้าคบกับคนที่ธาตุน้ำก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เพราะว่าน้ำควบคุมไฟครับ นอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งของด้วยนะครับ เช่นถ้าคนธาตุไฟใช้ของอะไรที่เป็นธาตุไม้ก็จะดี ส่งเสริมและสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของปาจื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อล้วนๆเลยนะครับ ยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินอย่างงมงายนะครับ หลังจากเรารู้จักตัวตนของเราแล้วนะครับ ลองมาดูในส่วนที่สองที่เรียกกันว่า structure ครับ หรือว่าโครงสร้างของดวง ว่าแต่ว่าต่างยังไงกับพื้นฐานของดวงในข้อแรกครับ โครงสร้างของดวงเนี่ยก็เปรียบไปก็เหมือนกับ road to success หรือ the way of life ครับ เหมือนทิศทางในชีวิตของเราถ้าเลือกถูกทาง ตรงกับพื้นฐานดวงของเราก็จะพุ่งจนฉุดไม่อยู่เลยครับ แต่ถ้าเลือกผิดทางก็อาจจะสำเร็จช้าหน่อย หรือไม่ก็คือมีอุปสรรคในชีวิตครับ โครงสร้างของดวงเนี่ยทางโจอี้ยับเขาจะแบ่งออกเป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง โครงสร้างความมั่งคั่งหรือ wealth เปรียบได้กับการเป็นผู้จัดการ ใครมีดวงทางด้านนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ ให้มุ่งไปทางด้านการจัดการการบริหาร รับฟังข้อมูลจากผู้อื่นให้มากๆ คิดวิเคราะห์ให้ดี มีดวงที่จะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมีลูกน้องที่ดีช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จได้ในชีวิตครับ สอง โครงสร้างอิทธิพลหรือ influence เปรียบได้กับนักปฏิบัติ ถ้ามีดวงด้านนี้นะครับ ต้องเน้นการปฏิบัติให้มาก ทำอย่างสม่ำเสมอ คิดแล้วต้องลงมือทำเลย ถ้าทำแบบนี้ได้จะส่งผลดีต่อชีวิตครับ สาม โครงสร้างผลผลิตหรือ output เปรียบได้กับนักสร้างสรรค์ผลงาน ใครที่มีดวงทางด้านนี้มากถือว่ามีพรสวรรค์ แต่พรสวรรค์ที่ว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังนะครับ ต้องสร้างโอกาสที่ดีในการดึงพรสวรรค์ของเราออกมา เช่นการเข้าไปเรียนรู้ในบริษัทใหญ่ จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว หรือทำงานร่วมกับคนเก่ง ก็จะสามารถซึมซับความสามารถ บวกกับพรสวรรค์ที่เรามี จะสามารถทำให้ก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วครับ สี่ โครงสร้างทรัพยากรหรือ Resource เปรียบได้กับการเป็นนักคิดที่เก่ง คนที่มีดวงด้านนี้คือคนที่คิดเก่งและวิเคราะห์อย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว จำเป็นต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราสามารถใช้พรสวรรค์ทางด้านนี้ให้เป็นประโยชน์ รวมถึงการจัดระเบียบความคิดวิเคราะห์ที่ดี ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ครับ ห้า โครงสร้างเพื่อนหรือ Companion เปรียบได้กับการเป็นนักการทูตที่ดี ใครที่มีดวงทางด้านนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเก่งในเรื่องเพื่อนครับ หรือเรียกได้ว่ามีทีมที่ดี คุณจะสามารถสร้าง connection ได้อย่างมากมายที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคิดและวิเคราะห์ให้ดี การใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ โจอี้ยับเคยบอกไว้นะครับว่าดวงที่ดีก็คือดวงที่มีโครงสร้างทั้งห้าส่วนไล่เลี่ยกัน ไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มากจนเกินไปครับ มีความสมดุล เพราะว่าโครงสร้างทั้งห้าส่วนเนี่ยมักจะประสานและสนับสนุนซึ่งกันและกันครับ เรามาดูข้อที่สามกันต่อนะครับ ก็คือ your profile หลังจากที่เรารู้จักโครงสร้างของดวงในข้อที่สองแล้ว เรามาดูข้อที่สามเนี่ย your profile ก็คือการลงลึกไปในจุดเด่นของตัวเราครับ ซึ่งจะชี้ชัดเลยว่าเราเด่นด้านไหนครับ ปาจื่อ your profile เนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปแบบในสิบรูปแบบครับ ซึ่งในทางฮวงจุ้ยแล้วจริงๆก็คือดาวประจำตัวนั่นเองครับ ลองดูในชาร์ตได้เลยนะครับ ว่าเรามีดาวประจำตัวตัวไหนที่มีเปอร์เซ็นต์มาก แสดงว่าเราเด่นในด้านนั้นๆครับ ชื่อดาวก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังตามนี้ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ โปรไฟล์ตัวที่หนึ่งก็คือ The Friend ครับ ใครที่มีโปรไฟล์ The Friend เปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ย ถือได้ว่าเป็นคนที่มีเครือข่ายเรื่องเพื่อน หรือว่าผู้ร่วมงานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ การทำงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยง และการมีส่วนร่วมกับบุคคลอื่นครับ จะเก่งในเรื่องของการรับรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของผู้อื่น เหมาะที่จะเป็นนักการตลาดที่ดี เป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์ ผู้เจรจาต่อรอง หรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบจัดการเรื่องงานเอกสารมากนัก มาดูโปรไฟล์ตัวที่สองนะครับ The Philosopher หรือว่า Indirect Resource ครับ คนที่มีโปรไฟล์ตัวนี้สูงถือว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีเลยครับ สามารถเข้าใจในเรื่องที่ซับซ้อน อธิบายออกมาเป็นเรื่องที่ง่ายดายได้เลยครับ มีความกระตือรือร้นในการรับรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นนักคิดวิเคราะห์ที่ดี ถ้ามีพื้นที่ให้คิดไต่ตรองและวิเคราะห์มากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะยิ่งดีขึ้นมากขึ้นไปอีกครับ เป็นได้ทั้งงานในด้านของวิทยาศาสตร์และศิลปะครับ วิสัยทัศน์ก็คือจุดเด่นที่ทำให้คนกลุ่มนี้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมครับ มาดูโปรไฟล์อันที่สามนะครับ The Pioneer หรือว่า Indirect Wealth Profile ครับ ใครที่ได้เปอร์เซ็นต์ของ The Pioneer เยอะเนี่ย บอกได้เลยครับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานและความกล้าหาญสูงมาก ก็คือเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ในการคิดการใหญ่ ความทะเยอทะยานอย่างเหลือเฟือ เหมาะกับการเป็นผู้ประกอบการมากครับ คุณจะเป็นคนที่พยายามทำงานหนักเพื่อให้ได้มา แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ก็คือคุณจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร้อน เมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาด และไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ครับ โปรไฟล์ตัวที่สี่นะครับ The Leader หรือเรียกอีกอย่างว่า Rob Well ครับ มาถึงโปรไฟล์ The Leader กันบ้างนะครับ ใครที่ได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะเนี่ยหมายความว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการดึงดูดโน้มน้าวใจคนเก่งครับ สามารถจูงใจให้ผู้คนมาร่วมทำงานมาร่วมด้วยช่วยกันได้ครับ ซึ่งเป็นโปรไฟล์ของผู้นำที่มีประสิทธิภาพ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียบ้างเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการครับ โปรไฟล์ตัวที่ห้านะครับ The Performer หรือว่า Hurting Officer ครับ คนที่มีโปรไฟล์นี้ก็คือคนที่มีบุคลิกชอบเข้าสังคมนะครับ มักจะเป็นดาวเด่นในวงการนั้นๆเสมอด้วย มีแรงขับเคลื่อนสูงและชอบที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเป็นคนที่คิดมากจนเกินไป ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจาที่อาจจะทำร้ายผู้อื่นด้วยเช่นกันนะครับ โปรไฟล์ข้อที่หกนะครับ The Artist หรือว่า Eating God Profile ครับ The Artist เนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ของบุคคลที่มีสติปัญญาและการเรียนรู้ความสามารถที่หลากหลายครับ พวกเขาเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำพาให้ประสบความสำเร็จได้ กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ชอบให้ถูกควบคุมนะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะติดอยู่ในโลกของตัวเองมากจนเกินไป ทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ครับ โปรไฟล์ข้อที่เจ็ดนะครับ The Director หรือ The Direct Well Profile ครับ คนที่เด่นในโปรไฟล์นี้เนี่ยจะมีความสามารถในการจัดการผู้คนและควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีเยี่ยม มีความน่าเชื่อถือ มีระเบียบวินัยสามารถทำงานและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียที่อาจจะถูกมองว่าเข้มงวดและไม่ยืดหยุ่นจนเกินไปครับ ตัดสินผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม อาจจะต้องดูข้อนี้ให้ดีนะครับ โปรไฟล์ที่แปด The Diplomat หรือว่า Direct Officer Profile ครับ คนที่มีโปรไฟล์นี้ถือได้ว่าเป็นคนที่คิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอครับ สามารถสร้างบรรยากาศที่ดีสำหรับทุกๆคนได้ ได้รับความนับถือจากคนอื่นๆ และอ่อนน้อมถ่อมตนไม่อวดดีครับ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่มักสูญเสียความเป็นตัวเอง เพื่อจะรักษาความสงบของกลุ่มอยู่เสมอครับ เสียสละเกินจำเป็น และช่วยเหลือผู้อื่นจนมากเกินไปครับ โปรไฟล์ตัวที่เก้านะครับ The Warrior หรือว่า Seven Killing Profile ครับ โปรไฟล์นี้จะแสดงถึงความเป็นนักสู้และไม่ยอมแพ้ในสิ่งต่างๆอย่างง่ายดายครับ มีความกล้าหาญและเข้มแข็งแข็งแกร่งครับ ชอบสิ่งที่ท้าทาย แต่มีข้อเสียคือคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์ และไม่ชอบให้ถูกกดดัน เป็นคนดื้อรั้นและไม่ฟังใครครับ และโปรไฟล์ตัวสุดท้ายนะครับ The Analyzer หรือว่า Direct Resource Profile ครับ เป็นโปรไฟล์ของผู้วิเคราะห์ที่ถือได้ว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีครับ เฉลียวฉลาดและรอบรู้ สนุกในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์ได้ดีครับ แต่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนไม่ยืดหยุ่นครับผม ลองทดสอบดูดวงของลูกเรากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ข้อที่หนึ่ง ดูก่อนว่าลูกเราอะธาตุอะไรครับ ซึ่งจะทำให้เราอะรู้จักลักษณะพื้นฐานของเขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาดูข้อที่สองครับ ก็คือโครงสร้างของดวง ที่จะทำให้เรารู้แนวทางของลูกเราในอนาคตครับ ว่าน่าจะไปในทิศทางไหนดี หลังจากดูข้อที่สอง โครงสร้างของดวงแล้ว เราก็มาดูข้อที่สามนะครับ เรื่องของ Profile Strength ข้อนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะบอกจุดอ่อนจุดแข็งของลูกของเราครับ ลองดูนะครับว่าลูกเราเนี่ยเก่งทางด้านไหนหรือว่าอ่อนทางด้านไหน ส่วนวิธีแก้เนี่ยมันก็จะใช้วิธีแก้ไขจุดอ่อน หรือว่าเสริมจุดแข็งก็ได้เช่นกันครับ หลังจากที่ได้ดูปาจื่อของน้องโยฮันและน้องโยชินะครับ ผลออกมานี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะตรงเลยทีเดียว ก็คือน้องทั้งสองคนเนี่ยมีดวงในธาตุเดียวกันครับ เป็นทั้งหยินและหยาง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยลูกทั้งสองคนก็เข้ากันได้ดีมากๆเลย แทบจะไม่ได้ทะเลาะกันเลย ความขัดแย้งก็มีบ้างนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่รุนแรงเลย เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องลำบากใจเลยครับ ลูกคนนึงนะครับก็จะนิ่งกว่าชอบใช้ความคิด สนใจในสิ่งรอบตัว แต่ก็มักจะขาดความอดทนความต่อเนื่องในงานที่ทำ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแก้ด้วยการฝึกให้เขามีสมาธิในสิ่งที่ทำมากขึ้น อดทนจนกว่างานที่ทำจะสำเร็จครับ ส่วนลูกชายอีกคนนึงนะครับ ก็จะซุกซนกว่า มีพลังงานมากกว่า แต่ว่าใช้ความคิดน้อยกว่าครับ แต่ในเรื่องของสมาธิเนี่ยกลับมีมากกว่า ถ้าชอบสิ่งใดแล้วเนี่ยจะสามารถอยู่กับมันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย สำหรับลูกคนนี้เนี่ยก็จะต้องฝึกให้มีสติ อย่าใจร้อน พยายามให้คิดก่อนที่จะทำเสมอครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างจะตรงมากเลยทีเดียว สามารถฝึกและแก้ไขข้อเสียของพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กได้เนี่ย ถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเขาโตไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้ลองดูปาจื่อให้ลูกๆของคุณหรือว่าตัวคุณเองแล้วหรือยัง และผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง แชร์ให้พ่อหยวนฟังบ้างนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ มาลองคุยกันว่าตรงมากน้อยแค่ไหนครับ สามารถนำเข้าไปใช้ในชีวิตจริงได้ไหม ผมอยากทราบผลลัพธ์ของเพื่อนๆนะครับ มาแชร์กันให้ฟังบ้างนะ ยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับครอบครัวมาฝากทุกท่านครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ